เปิดมาตอนที่หกเนี่ยหลังจากที่นักสืบนั้นมาทำลายห้องของคุณฮอนดะคุณฮอนดะก็กลับมาเจอเลยนะแต่ไม่เจอนักสืบเจอแต่ห้องนั้นเปิดประตูทิ้งเอาไว้ตัดภาพไปยังคุณนักสืบเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกนะเพราะว่ามันมีวิธีเยอะแยะที่จะฆ่าแวมไพร์ตัดมายังคุณฮอนดาเนี่ยก็มาปรึกษากับโคและนาซึนะเลยละนะถ้าพวกเธอเนี่ยไม่มาบอกฉันในตอนนั้นฉันคงตายไปแล้วละก่อนที่เธอจะจากไปเธอก็ให้กำลังใจนาซึนะกับโคเลยนะอ้าวรักกันเร็วๆเข้าสิแล้วดูหน้านาซึนะสิเฮียไม่อยากฟัง <laughs> แล้วเธอก็ทิ้งท้ายไว้อีกนั่นก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของเธอนะทั้งคู่ตายไปแล้วนะซึ่งคุณฮารุเนี่ยหลังจากที่คลอดนาซึนะออกมาเขาก็ไม่ได้ดื่มเลือดแล้วก็ไม่ได้รับสารอาหารอะไรใดๆด้วยคุณฮอนดาก็อิจฉาเลยนะน่าอิจฉาผู้ชายคนนั้นนั่นก็คือสามีของคุณฮารุเขาเนี่ยก็มาบอกกับคุณฮอนดาตรงๆเลยหลังจากนั้นเธอก็บินออกไปแต่นาซึนะก็ไม่คิดมากอะไรหรอกนะเพราะว่าเธอนั้นไม่เคยเจอหน้าแม่กับหน้าพ่อตัวเองด้วยซ้ำคนที่ต้องขอบคุณนั่นก็คือคาบุระแล้วก็โคเธอก็เริ่มจำเรื่องราวอดีตของตัวเองได้แล้วซึ่งสถานที่ที่ชอบทั้งสองเนี่ยก็พากันไปเที่ยวนะเที่ยวที่ต่างๆที่นาซึนะนั้นจำได้ตอนที่เธอเนี่ยสามารถพูดได้เที่ยวได้ครั้งแรกเนี่ยเธอก็มาที่แห่งนี้เลยนะเพื่อมองพวกมนุษย์และก็ได้เห็นว่าพวกมนุษย์นั้นมีมากมายมากๆซึ่งเธอเนี่ยก็ถามกับตัวเองตลอดเลยนะว่ามนุษย์คืออะไรแล้วทำไมฉันถึงไม่ใช่มนุษย์หลังจากนั้นเธอก็สอดมือเข้าไปที่มือของโค โอ้โห ที่ตายเจ้าโคก็โอ้ ดีมากครับ หลังจากนั้นโคก็ชวนไปที่ที่นาซึนะนั้นชอบนาซึนะเมื่อได้ยินเนี่ยก็โอ้ได้สิสถานที่ที่จะไปเนี่ยนั่นก็คือทะเลตัดมายังสถานีอากิฮาบาระอ้าวไหนทะเลกู ไม่ใช่ทะเลสักนิดซึ่งที่ที่พวกเธอมาเนี่ยก็คือเมืองของเราโอตาคุคนที่นำทางมาเนี่ยนั่นก็คือมิโดริสาวน้อยคนนี้ไม่ใช่ว่านำทางมาหรอกนะไอ้สองตัวนี้เนี่ยแค่แอบตามมาเท่านั้น เขาไม่ได้อยากให้มาสักนิดแต่พวกแกก็ดันตามไปเออแล้วดูนาซึนะสิโอ้โหที่นี่สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราโอตาคุสินะเหมือนว่าเธอจะคลั่งโอตาคุมากๆเลยอ่ะเก็บอาการไม่อยู่แล้วมิโดริก็พูดเลยนะว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่แต่ว่านาซึนะในตอนนี้เนี่ยโอ้ ข้าน้อยเป็นโอตาคุนะได้ยินว่าที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะไม่มาได้ยังไงเล่าแต่ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าโอตาคุแล้วล่ะนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วแต่พอเจ้าโคสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยไม่เห็นโอตาคุสักคนเลยมิโดริก็อธิบายนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็มีแต่โอตาคุเลยนะที่มาเดินที่นี่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วภาพจำในอดีตที่พวกนายคิดน่ะมันไม่มีหรอกซึ่งภาพจำเนี่ยภาพจำที่นาซึนะคิดเนี่ยนั่นก็คือชายอ้วนที่มีกระดาษอยู่ด้านหลังแล้วก็มีเป้ใส่แว่นเฮียนี่แม่งจอมยุทธซะ <laughs> กูนึกว่าจอมยุทธ <laughs> ก่อนที่เธอจะจากไปนาซึนะก็เตือนเลยนะนี่เธอจะไปคนเดียวไม่ได้นะมันอันตรายแต่เธอก็บอกว่าฉันมีคนช่วยอยู่พอทั้งสองซักถามแล้วเนี่ยเธอก็แบบว่าเออแบบว่าจะว่ายังไงล่ะก็คือคนที่สืบเผ่าพันธุ์ของคุณมิโดริทั้งสองเนี่ยโอ้มีด้วยแล้วกันเหรอแล้วนี่ก็คือหน้าตาคนสืบเผ่าพันธุ์แม่งโอตาคุของแท้ <laughs> เหมือนกับภาพจำเลย แค่ไม่แค่ไม่เหมือนจอมยุทธเท่านั้นแม่งแถมยังพูดเหมือนจอมยุทธซะด้วย <laughs> มีข้าน้อยด้วยข้าน้อยข้าน้อยคือโอตาคุครับมิโดริเนี่ยเออเฮียคุณจะพูดยังไงดีเนี่ยส่วนนาซึนะโอ้ นี่ตัวเป็นๆเลยนี่นะทั้งสองก็แนะนำตัวอย่างดิบดีเลยนะส่วนไอ้เจ้าโอตาคุเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้เจอใครเลยนอกจากคุณมิโดริชื่อของมันก็คือชื่อเลิฟกีนเรียกสั้นๆว่าอุฟุ แอล จี แอล จี โอ้ตอนที่ห้าใครยังไม่ดูกลับไปดูนะช่วงท้ายๆที่นักสืบคนนั้นจับสมุดได้แล้วมีชื่อว่า แอล จี ใช่ก็คือคนนี้ส่วนนาซึนะเนี่ยแม่งข้างหนักเลย <laughs> เขาเรียกว่าข้าน้อยด้วยเออเขาเรียกว่าข้าน้อยด้วยนาซึนะก็พยายามพูดเลยนะว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้ฉันรู้จักเลยฟุคุก็บอกเลยว่าเออคือว่านะอย่าไปว่าคุณมิโดริเลยข้าน้อยน่ะเป็นผู้ที่งดงามแน่นอนว่าแวมไพร์นั้นก็งดงามทั้งชายและหญิงแล้วดูท่ามันสิแม่งเบียวชิบหาย โคตรเบียวท่านมิโดรินะไม่อาจอยากให้แนะนำ แอล จี ให้คนอื่นรู้จักสักเท่าไหร่เฮียแม่งแม่งนี่มันหวงกันซัดๆนี่หว่า มิโดริเนี่ยดูเหมือนว่าจะหวงหวง แอล จี มากเลยก็เลยไม่อยากให้ไปพบปะกับใครเลยนะมิโดริก็ชื่นชมใหญ่เลยว่าเขานั้นเป็นคนดีแล้วก็ฉลาดหลักแหลมแม่งทุกสิ่งทุกอย่างลงไปที่ แอล จี หมดดีหมดแหละ แอล จี เนี่ย เธอเนี่ยก็ไม่อยากให้ แอล จี นั้นไปพบปะกับผู้คนถ้าไปพบปะแล้วเนี่ย แอล จี นั้นก็จะกลายเป็นของทุกๆคนไงล่ะมิโดริเนี่ยชื่นชม แอล จี ชื่นชอบมากมันเป็นเรื่องราวๆเมื่อยี่สิบปีก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าว่าพบกับ แอล จี ยังไงก่อนที่จะเจอกันเนี่ยเธอนั้นไปเจอกับพวกกลุ่มกลุ่มเล่นเกมออฟไลน์กลุ่มหนึ่งมาซึ่งนั่นก็เป็น แอล จี นี่เลยนะฟุคุก็เท่อยู่นะแต่ว่าแม่งซื้อ แอล จี แหละเหมาะแล้ว ทั้งสองเจอกันในตอนนั้นหลังจากนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เช้ามามิโดริก็บอกเลยนะว่าเธอนั้นเป็นแวมไพร์นายเชื่อฉันไหม แอล จี ก็บอกเลยได้โปรดทำให้ผมเป็นผู้สืบพันธุ์ของคุณด้วยเถอะครับอืมเรียบร้อยกลายเป็นแวมไพร์ ไอ้ห่าไวชิบหายสองวันเจ้าโคก็เออฮะหรือว่าจะเป็นแค่มุกพอเล่นมุกไปเนี่ยแล้วโดนดูดเลือดเข้าจริงๆแล้วก็เป็นงั้นเหรอแต่ แอล จี เนี่ยก็บอกเลยไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับท่านยาโมริโคมันไม่ใช่มุกสิ่งที่ข้าน้อยคิดเนี่ยมันคือเรื่องจริงทั้งหมดซึ่งตอนที่เขานั้นอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็เป็นคนโดดเดี่ยวเลยนะบางครั้งก็แอบมานอกโรงเรียนเพื่อหาเพื่อนแต่ก็ไม่ได้เพื่อนและในเมื่อเขามาเจอคุณมิโดริแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือแวมไพร์หรืออะไรสักอย่างถ้าข้าน้อยสามารถอยู่เคียงข้างเธอได้แล้วก็ข้าน้อยยอมเป็นให้ทุกอย่างเจ้าครูเนี่ยโอ้เท่โคตรเท่เลยอ่ะแล้วดูมิโดริดิเฮ้ยเท่ใช่ไหมเลย ปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มใจมาก เจ้าโคเนี่ยมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบความเท่ของ แอล จี แล้วมิโดริเนี่ยดูเหมือนจะชอบความจงรักภักดีใช่แล้วมันก็แค่เบียว มันก็แค่เบียวเท่านั้น ในระหว่างนั้นเนี่ยมิโดริก็บอกเลยนะพวกเรานั้นมีปัญหาแล้วแหละพอเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย แอล จี ก็โอ้ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เมื่อมีแวมไพร์เนี่ยต้องมีนักล่าแวมไพร์เสมอ แอล จี เนี่ยก็เป็นคนที่รู้เรื่องราวหมดทุกอย่างของมิโดริแล้วนะเรื่องอดีตเรื่องอะไรทุกอย่างขุดค้นมาหมดเลยก็เหมือนกับโอตาคุชอบไอดอลคนหนึ่งนั่นแหละ ขุดค้นมาหมดหรือว่าข้างในลิ้นซักนั่นจะมีกางเกงในเธอด้วย มันรู้หมดไม่ว่าจะเป็นหน้าอกสะโพกเอวกี่เซนติเมตรมันรู้หมดทุกอย่างขนาดเรื่องที่มิโดริไม่รู้มันยังรู้เลย เฮียรู้หมดแล้วดูหน้าเจ้าโคกับนาซึนะสิเฮียกูออกไปนอกดีไหมเนี่ย ให้มันมีความสุขด้วยกันกูจะออกไปนอกเดี๋ยวนี้แหละแต่เธอก็ไม่ค่อยแคร์สิ่งของที่ตอนเป็นมนุษย์สักเท่าไหร่หรอกนะ แอล จี เนี่ยก็อ๋อต้องเจ็บปวดสักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรที่ต้องทิ้งสิ่งของของท่านมิโดริแต่ตัวท่านมิโดรินั้นสำคัญที่สุด แอล จี ก็เป็นคนรับงานที่จะทิ้งของของคุณมิโดริแหละนะแต่นาซึนะก็ถามเลยอ้าวแล้วของของนายล่ะไม่ทิ้งเหรอทุกคนก็เป็นห่วงเลยนะแม่งห่วงแต่เรื่องคนอื่นเรื่องของตัวเองไม่ห่วงแต่เขานั้นก็ได้สำรวจสิ่งของของตัวเองแล้วเขาเนี่ยก็มีแผนแล้วแหละนะมันก็บอกเลยจุดอ่อนของข้าน้อยนั่นก็คือแล้วดูท่าทางมันสิแม่งเบียวชิบหาย <laughs> มันก็บอกเลยว่าไม่บอกครับเออใช่มึงถือถูกต้องแล้ว <laughs> ถูกต้องแล้วที่ไม่บอกทุกคนก็ตกใจเลยอ๋อ แล้วดูมิโดริทำไมถึงไม่บอกล่ะแม่งรัดคอเลยโอ้โหเออหน้าอกของเธอหน้าอกของท่านมิโดริกำลังสัมผัสกับคอข้าน้อยอยู่ มันก็คิดในใจเลยนะโอ้โอ้โอ้นุ่มมากเลยครับ <laughs> เจ้าครูก็อ๋อหยุดเถอะหยุดเถอะดูเหมือนว่าเขาจะชอบนะนั่นนะ <laughs> มันก็ชอบสิเพราะว่ามันนุ่มขนาดนี้เอาละเพิ่งเติมพลังมารเมื่อกี้ไปกินน้ำน้ำกาเปล่า <laughs> มิโดริก็สงสัยเลยทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกพวกเราล่ะนายจะเป็นอันตรายนะเฮียบอกนั่นแหละยิ่งเป็นอันตราย <laughs> นาซึนะก็ถามเลยทำไมนายถึงอ้วนแบบนี้เนี่ยทุกคนก็สงสัยเลยนะทำไมถึงอ้วนแบบนี้มันก็บอกเลยมันกินแต่ของมันๆแล้วก็ราเมงด้วยนาซึนะเนี่ยอ๋อนายจะบ้าเหรอแวมไพร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอะไรก็ก็อยู่ได้แล้วอ่ะนายนะกินของมันๆแถมราเมงยังพิเศษท็อปปิ้งด้วยงั้นเหรอมันก็บอกเลยเลยนะหลังจากที่มันนั้นเป็นแวมไพร์เนี่ยมิโดริก็เป็นคนสอนทุกอย่างให้พอเป็นแวมไพร์แล้วเนี่ยมันก็เริ่มผอมแต่มันก็มีบางอย่างมากระตุ้นมันให้มันนั้นซดราเมงหลังจากซดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยไม่รู้หรอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ทำจนเป็นนิสัยไปแล้วและสุดท้ายก็อ้วนอย่างนี้ดูเหมือนว่านาซึนะกับ แอล จี เนี่ยจะพูดสนิทสนมกันมากมิโดริเนี่ยอ้าวคุยอะไรกันอยู่เนี่ยเจ้าโคเนี่ยก็เออน่าจะเป็นของที่คุณ แอล จี นั้นไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะของที่เขาเก็บไว้เนี่ยมันก็บอกเลยเออเป็นของที่เกี่ยวกับมิโดริหรือเปล่ามันก็ อ้าวตรงซะด้วยทุกคนก็พยายามซักถามนะมันก็ไม่ตอบมันก็บอกว่าไม่รู้แล้วก็ไม่ไม่ตอบไม่พูดมิโดริก็บอกเลยเวลาที่ แอล จี เขาโกหกเนี่ยเขาจะหลบตาเรานะเจ้าโคก็อ๋อใส่สมองอันเจียวสลัดของโคนันมันก็ตรวจสอบเลยพอมันคิดออกได้แล้วเนี่ยโอ้งั้นก็หมายความว่าเราลองไล่พูดของทุกชิ้นที่เกี่ยวกับมิโดริดูสิเราอาจจะหาเจอก็ได้นะถึงจะใช้เวลานานเนี่ยแต่ก็ใช้แล้วดูนาซึนะพูดสิกางเกงในสีชมพูใช่ไหมข้าข้าน้อยมีเก็บไว้เก็บไว้หลังจากสืบเผ่าพันธุ์กับเธอตั้งนานแล้วล่ะโอ้โอ้ของสำคัญซะด้วยโอ้เก็บไว้ให้ดีนะ แอล จี แต่นาซึนะก็บอกว่าเอาไปเผาทิ้งได้เลยเออเสียดาย เสียดายมากเจ้าครูก็อ๋อหรือว่านายจะเอาไปใส่แล้วหลังจากเดาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ไม่เจอแล้วนะนาซึนะนี่หอบเลยหลังจากนั้นมิโดริก็บอกเลยฉันว่าเราพักเรื่องหาของของฉันก่อนดีไหมแล้วมิโดริก็ถามเลยเออเมื่อก่อนเนี่ยนายเคยบอกว่าอยากลองทำโดจินดูสักครั้งนี่แล้วมันก็หลบตาอ้า มันทำโดจินเจ้าครูก็ถามเลยเออนาซึนะโดจินคืออะไรเหรอโอ้มึงไม่รู้ <laughs> แล้วดูนาซึนะสิโอ้โห มันต้องเกี่ยวกับเรื่องอีโรติกสิแม่งบรรยายเป็นเกมจีบสาวเลย <laughs> ละเอียดยิบก็ขอข้ามก็แล้วกันมันก็คือเรื่องลามกลามกนั่นแหละนะนาซึนะก็บอกเลยอ๋อโอ้ แอล จี นายว่าโดจินแนวอีโรติกใช่ไหมล่ะทุกคนก็จ้องหนักมากมันก็ออกอาการเลยนะแล้วมิโดริจินตนาการฮะเชี่ย <laughs> แล้วมิโดรินี่นายทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยเชี่ยมันวาดมิโดรินั้นเป็นโดจิน <laughs> มึงคิดได้ไง มึงเอาแฟนตัวเองไปวาดเป็นเป็นโดจินมันก็บอกเลยนะมันนั้นชอบมิโดริตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนถ้าวาดเธอได้เนี่ยก็อยากจะวาดแนวอีโรติกแล้วก็ได้สนุกกับมันแล้วดูสิแม่งกระดาษทิชชู่เต็มถัง <laughs> เหี้ยกระดาษทิชชู่เต็มถัง บ้าหรือเปล่าไม่ใช่กระดาษทิชชู่มันก็กระดาษวาดรูปนั่นแหละนะหลังจากมันวาดเสร็จแล้วเนี่ยแม่งเอาไปขายในงานคอสเพลย์ <laughs> ตั้งห้าร้อยเล่มใช่แล้วขายไม่ออก <laughs> ยิ่งหนักกว่าเดิมกูจะเอาตรงไหนดีเนี่ยหลังจากมันขายไม่ออกแล้วเนี่ยมันก็ลองอ่านลองดูแต่พออ่านแล้วเนี่ยแม่งห่วยแตก <laughs> กูจะสงสารตรงไหนดีก่อนเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วมันก็รู้ตัวเลยนะว่ามันนั้นวาดห่วยแล้วนั่นก็คือจุดอ่อนสุดท้ายทุกคนก็เก็บมาเผาทิ้งหมดเลยแต่จะว่าไปคลิปนี้จะไม่ยาวเกินไปใช่ไหมเนี่ย น่าจะยาวนะแต่ก็สร้างมันมันละเอียดในระหว่างนั้นเนี่ยนาซึนะก็บอกเลยแล้วนะว่าเธอนั้นอ่านมันแล้วถึงภาพวาดมันจะห่วยแต่ว่าตัวหนังสือมันนั้นสื่อถึงอารมณ์ได้ดีมากทำไมนายไม่ลองวาดเรื่องใหม่ดูล่ะส่วนเจ้าโคเนี่ยแม่งอ่านเพลินเลย <laughs> แม่งอ่านเพลินเลยโอ้เป็นภาพวาดที่สวยมากนะใหญ่มาก <laughs> ดูสิ ดูตามันดูสิ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ แอล จี วาดให้ฉันอีกสักเล่มได้ไหม เอาของนาซึนะนะ เฮีย เฮียมาก แล้วก็ตัดจบตอนที่หกเนี่ยเกือบจำชื่อตอนไม่ได้ มันสนุกเกิน วันนี้ขอลาไปก่อน